วชมา ยังต้องดูเหตุ อุปัชฌาย์จะต้องสอนตาจาปัญจกรรมฐาน เจสาโลมานะขาทันตาตาโจอนุโลมปฏิโลมกลับ ให้มันคล่องให้มันชำนาญ เพื่อจะได้รู้เห็นของจริง อุปัชฌาย์ไหนถ้าบวชแล้วไม่บอกมูลกรรมฐานกันอุปัชฌาย์วิบัติ ไม่สมศักดิ์ศรีเป็นอุปัชฌาย์ถ้าไม่พูดอ่ะจะต้องบอกตัวนี้ พูดแรงไปหน่อยนะขอโทษ เดี๋ยวจะว่าหลวงปู่นี่โหดไม่ใช่พูดเรื่องจริง พูดเบาๆก็ได้กลัวจะไม่ได้ยิน ไก่เว้ยพูดอ่ะหลายก็รอเว้ยได้ยินบ่เนาะท่านไก่คุณเนาะ เดี๋ยวคงจะบ่นว่า พระหลวงพ่อหลวงตามาจากไหนว่าบ่นจนคอหนุนเดี๋ยวจะว่าอีก ถ้าเราแปลในนามธรรมล่ะ ถ้าแปลแบบพ่อและแม่แบบการปฏิบัติล่ะ นะโมอันว่าน้ำและดิน